สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวัน Christmas นะคะ ซึ่งรอบนี้ปีนี้เราจะจัดกันถึง 2 ครั้งนะคะ ตอนนี้รอบแรกนะคะ เราก็จะจัดเพื่อเด็กๆค่ะ เดี๋ยวรอบที่ 2 เราจะจัดอีก 2-3 วันข้างหน้าค่ะ วันนี้เราอยู่กับน้องยูสุฟแล้วก็ครอบครัวทุกคนนะคะนี่ค่ะ ตอนนี้นั่งรอแจกของขวัญ Christmas อยู่นะคะ
Ota tuoli, rakas. Poro tulee. Mennäänkö Reissuun?
Rauko se etsii? Mä ajattelin, että se ottaa itselle.
Seuraava täällä. Katsotaan. Kenelle tämä? Christian! Anna Christianille tää. Hyvä.
Hyvä.
Sutti mummulle. Anna mummulle.
Kiitos.
Kiitos. Katsotaan, täällä on samanlaisia. Christianille. Krisselle. Anna Krisselle. Kuka muu ei saa. Emmille.
Oho.
Kiitos.
Ja sitten on Williamille. Tietää se. Tutui.
Tuli täällä.
Missä Tutui?
Kiitos.
Williamille. ทำไมของแบงกูไม่มีเลยล่ะ Williamille. Onko täällä? Benkulle, Benjamin.
Oho.
Jusu, seuraava. Se on sinun. Joo, anna Amildalle tää. Amilda. Täällä Amilda. Siellä Amilda.
Veetin vieressä.
Siellä, hyvä.
Hyvä. Le.
Ai, tämä on Jusulle. Jee, se on sinulle. Jätä Ajulle tähän, Jusu. Aju voi jättää tähän. Tämä on Jusulle. Sinulle.
Onnea vaan, paljon onnea vaan, paljon onnea Christian ja Veeti, paljon onnea vaan. Puhalla. Vielä, vielä.
คนช่วยเป่าลูก
Jee!
เบตีก็เต็ม20 ปี
ตอนนี้เสิร์ฟน้ำนะคะ คลักกี้ ซึ่ง
เอาไม่กินเหรอทำไมอ่ะ
จะดื่มในช่วงคริสต์มาสนะคะ
อ่ะ
นี่เลยค่ะ
เอานะ
ตอนนี้ครัวรกมากเพราะว่าเพิ่งทานอาหารเสร็จนะคะ แล้วก็เก็บกันไว้ตรงนี้เลยค่ะ
เอบี
สวัสดีค่ะทุกคน รอบนี้เป็นคริสต์มาสรอบที่2ค่ะ รอบนี้เราก็จัดอาหารไทยเล็กๆน้อยๆ พร้อมทั้งมีการจับฉลากของขวัญค่ะ ตอนนี้รับหน้าที่ทำเป็นขนมว่างนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะทำบัวลอยค่ะ แล้วจะทำในธีมสีแดง เนื่องจากอยู่ในช่วงคริสต์มาสนั่นเองค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าจะทานได้หรือเปล่าค่ะ ไปลุยกันเลยค่ะ ต่อไปเราจะทำเป็นลูกบัวลอยที่เป็นสีแดงนะคะ นี่ค่ะ ใส่น้ำแดงลงไปเลยค่ะ แผนกนี้เป็นแผนกทำน้ำยาขนมจีนนะคะ นี่เลยค่ะ กำลังทำน้ำยาป่าตีนไก่ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าขั้นตอนแรกนี่เลยค่ะ สับเล็บไก่ออกกันนะคะ
Ota Jussu.
Sano hei hei. Aija sano hei hei. Hei hei. Sano hei hei.
ทำมูมูไม่เล่นด้วยละ
มูมูจะรีบทำเนี่ย เล็บของพี่
เริ่มได้เยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปจะทำเป็นสีขาวค่ะ
ทำเลยได้ไหม
ต่อไปเราต้มนะคะ
Hän kysyi Mashilta.
โอ้โห
Mihin Mash menee?
So how he wanna come with you?
Ei, mutta mihin tää sä kysyy tätä?
ว้าว และหม้อด้านข้างนะคะ ขนมจีนค่ะ ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้จะเป็นน้ำยาไก่นะคะ แต่อันนี้ก็จะเป็นเรียกว่า noodles นะคะ โอ้โหแบบ อลังการมากค่ะสำหรับมื้อนี้ค่ะ
เดี๋ยว Laita päälle. Mitä menee päälle?
แม่ครัวสองคนนะคะ แม่ครัว อันนี้ทำอะไรนะ อันนี้ทำอะไรคะ
น้ำยาขนมจีนค่ะ
น้ำยาขนมจีนโอเคอันนี้เป็นแผนกของหวานนะคะ
อายกหมอมาเท อะไรเนาะครก เครื่อง แบบว่าตำหอมตำกระเทียมเพิ่มบ้า
แผนกนี้ทำอะไรคะน้าชมพู่
ตำเครื่องพริก
เพื่อทำอะไรคะ ทำน้ำยาขนมจีน
น้ำยาขนมจี
โอ
น
้ สองพี่น้องทำอะไรคะ
ออกส้มโอค่ะ วันนี้มีผลไม้หลังอาหารนะคะ
อ๋อ โอเค
ส้มโอหน้านี้กำลังอร่อย
ด้านล่างทำอะไรคะ เสียงดังมากเลย
ตำพริก ตำเครื่องแกงได้เขาเรียกอะไรนะ แม่ครัวตำเครื่องแกงมาโดยเฉพาะ
อือหือ
ส่งตรงมาจากแบงคอก
พริกแกงสำเร็จรูป
นะคะ นี่ก็พิธีการ ไม่ใช่วิธีการ
เราก็มาตำเครื่องใส่เราก็มาตำเครื่องเพิ่มอีก
คุยกันหรือว่าคุยให้คนฟัง ได้ยินเสียงคนเยอะดูมะละกอลูกน่ารัก
อันนี้แผนกจับของขวัญนะคะ
ใช่ เบอร์6เบอร์ 5
คริสต์มาสรอบที่2ค่ะ เราจะเป็นการจับฉลากของขวัญนะคะ
โอ้เบอร์5
เฮ้มิเตเวสสเต ไอโย
โอ้
ตอนนี้ <laughs> ชิมนะคะ ส้มตำครกแรก
โอเคไหม
ใส่น้ำตาลนิดนึงเจ๊ตาเค็ม
Lime sokeri. เออลิเมซอกเคเรนะ กุ๊กบอกแล้ว
เค็มไปหน่อยนะคะตอนนี้ต้องปรุงใหม่นะคะ
หวาน โอ้ยน้ำตาลก็มะนาวนิดเจโอ้ยอะไรของแก
เสร็จแล้วค่ะ สำหรับน้ำยาขนมจีนตีนไก่นะคะ นี่ เอาเลยค่ะ เอมิเลีย ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหมว่าจะอร่อยหรือเปล่า
อร่อยชิมเลย
สั่งตั้งนานแล้วทำไมยังไม่ได้กินแล้วเนี่ย
ก็ร้อนละ พอดีแหละกึดๆหน่อยนึงอ่ะ
กึบกึบเหรอ
ไม่ถึงกับ
ตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นไหม อร่อยเปล่า
ตื่นเต้นค่ะขอชิมก่อนนะคะ
ไม่ถึงกับลืดๆลงคออ่ะ
โอเคค่ะ ชิมดู
มันฮ้อนนะคะ รอแป๊บนะคะ
อืม อร่อยพอดีค่ะ
โอเค
อืม
ก็ตามนั้น
Mitä kautta 5? มี
เดี๋ยววี อืม
เป็นไงบ้างคะ
4,5
คะแนนเท่าไหร่คะเต็ม5
4.5ค่ะ
ผ่า
เต็ม100 นะคะ
น
รุ่นนักแน่น อะไรจะมา ตาม ไป
ไปบ้าน
ตายตาเติม กลืนเลยค่ะ
แค่นั้น
ไม่เกี่ยวแต่เห็น
Onko mummulle?
อันนั้นมุมเลยเห็น
Anna, anna.
พูดเก่งเลยว่า
Arille joo, hyvä.
Katsotaan. โอ้ย monta tämä. โอ้ย
Yksi.
โอ้ย
แจกใหญ่เลยเอ้า
แจกอ่ะ มึงเอาอึกสิสิ
จริงจริงจริง
เลขที่ออก
Mikä numero?
กักซี
Numero kaksi numero.
อ๋อ
Josu!
Yusuf vielä lahja.
Onko siinä kaikki?
Vielä lahja, vielä lahja.
Mummolle. Mummolle, Ari, mummo.
อีตอ
แล้วมุมหมูไหนเรามีแต่หลายมุมหมูเนาะ
ไงไง
Onko si?
Numero 5.
Oh, Ari painaa. Josu! Anna poro mummolle. Tää painaa.
ตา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 
Anteeksi, anteeksi, anteeksi. Joo, tämä painaa. Sä tarvit kaksi kättä.
Tämä mummu.
Poro mummo.
Tämä mummu. Tämä mummu.
Tämä.
Tätä.
Hän ei näytä mummulta.
Täti. Anna täti.
Anna tätille.
Täti, täti,
มันนักนะสาว
มีหลายมุมหมูปวดเนาะ
มันนัก
เย้เย้เย้
เจ๊ยังไม่ได้จับเลย
Appa, mikä numero?
เอซาเอซาโอมา
Kuusi. Täti ทำยังไงล่ะ
อันนั้นน่ะอ้าวล่ะดูคนใหญ่เลย
Anna Petelle. Pete.
ไม่มีเยอะไหมด้วย
ของตุ้ยละ Ai, tule avaamaan.
โว้ของขวัญค่ะ จับฉลากได้กระเป๋านะคะ
Lahja. Pitääkö vaimo säästää?
ได้กระเป๋านะคะ
ตัวหนังค่ะ ดูตลอดปีเลยค่ะ
สวยนะนี่
สวยมากค่ะ
พี่โตส
Kiitos.
ปีนี้ไม่ได้งัวน้อยนะคะ
หัวน้อยไม่มีเหรอเนี่ย
งัวน้อยหมดงบ
โอเค ถ่ายรูปนะคะ ใส่รูปกับกระเป๋า
ลืมไม่มัวแต่ชื่นชมของคนอื่นลืมดูของของเลย
ดูซิดูซิได้อะไรคะ
You look, you look มาริเมโกนี่นี่นี่กูได้ปีโป้มาริเมโก
เยี่ยม
เต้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 เอาเต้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 
Hyvää joulua! Hei hei! Hyvää joulua! Hei hei!
เฮ้เฮ้